สวัสดีค่ะทุกๆคนอยู่ในช่อง Opal Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายเป็นกิจกรรมวันสงกรานต์นะคะ ในช่วงโควิดนั่นเองเพราะว่าวันสงกรานต์ปีเนี่ยจะแบบอาจจะดูหงอยเหงาไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแน่นอนโควิดก็กลับมาระบาดแล้ว เราก็จะถ่ายให้ดูกันดีกว่าว่าแบบเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเคค่ะทุกๆคนตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันนะคะ นี่นะสว่างดีตอนนี้นะคะรถก็เคลื่อนแล้วนะ เราก็มากัน4คนนะคะ มีพ่อแล้วก็มีเป็นแม่กับน้องอยู่ข้างหลังนั่นเอง แล้วเราก็จะไปรับคนอีก3คนนะคะ ก็มีเป็นคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณอานะคะตอนนี้นะคะเราก็มารับกันแล้วนะคะเริ่มจากนี่เลยมารับคุณย่าแล้ว คุณย่าน่ารักมากนะคะแล้วก็มารับเป็นคุณอาคนสวยของเรานั่นเองค่ะอาบีนะคะ วันนี้นะคะเราก็กิจกรรมแรกเนี่ยเราจะมาทำบุญกระดูกนะคะ ในฝ่ายของคุณพ่อนั่นเองนะคะ ก็ทุกคนก็แบบ
เป็นบ้านของย่า
พร้อมมาก
ทางบ้านของย่า
ใช่เป็นธรรมะของย่าของเรานั่นเอง
เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปบ้านย่านของปู่ต่อ
ใช่เดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะคะ
นะไปดูบรรยากาศของบ้าน
ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บังสกุลให้กับตาทวดยายทวดของเรานั่นเองค่ะ นี่เราก็เตรียมสังฆทานมาด้วยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนได้นกมาเล่นด้วย ยังอ่ะ น่ารักจังเลยลูก
สโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธานติเตสังอุปสโมสุโข
นี่เราได้เล่นกับหมูกันนะคะ
อุ้ยหมูอ่ะ
อันนี้เหรอที่ซื้อมา
น่ารักมากๆเลย
แล้วทำไมมันบางกว่าอันเนี้ย
อุ้ยเพิ่งเคยจับแต่ยังไม่เคยจับจมูกยาไป
ฮะ
มีพอรับไปแล้ว
ไป
น่ารักมาก คนน่ารักมากๆ
ตีนสี่ตีน
เอ้ยหน้าบ้านนี่ก็
ตอนนี้นะคะเราก็มานอนเล่นกันที่บ้านเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีไปบังสกุลทางด้านฝ่ายของคุณปู่ต่อนะคะ วันนี้ก็แบบ มานอนเล่นสบายๆเนาะกับน้องของเรานั่นเอง ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจุดธูปเตรียมส่งน้ำพระพุทธรูปกันนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะคะ เราก็มาไหว้บรรพบุรุษกันนั่นเองนะคะ
สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อันนี้ก็คือเหมือนกิจกรรมเสร็จแล้วแล้วก็จะเดินทางกลับกันเนาะ เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงแบบ สถานที่สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ
ตอนส่งพ่อปู่
ใช่ก่อนที่เราจะส่งคุณปู่กลับบ้าน วันนี้ก็คือเหนื่อยแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปกันมาถึงจุดๆนี้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปค่ะนะ เรามากินข้าวเย็นแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็บ๊ายบาย